ดูมึงดุเหรอ
เออนั่นแหละ
กี่โมงอ่ะกี่โมงอ่ะ
เช้าเหมือนเดิมเลย
เช้าหกโมงเหรอ
วันนี้
วันนี้ก็รอ
บ้านวีระเทพคือตรงไหนเหรอ
บ้านบ้านที่กินไซส์ไง
บ้านอาทิตย์
ว่า
อ๋อบ้านอาทิตย์
อันนี้จะใกล้หายแล้วแม่
กินไซไง
อืม ไม่ถ่ายรูปก่อน
น้องสาว
แต่ข้างในไหมยาเหลืองเหรอ
ไปข้างในเถอะ ไม่ร้อน
ยาเหลืองยาเหลืองวันนี้แห้งแล้ว ถ้าห่วงก็ห่วงแต่ไอ้แขนแขนซ้ายมันทำ
สบายจริง
สอง
หอมกินก๋วยเตี๋ยว เต้
โอ้ยอย่าทำสีมันนั่น
แล้วพี่เต้มายังไงอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยไม่ให้เห็นก๋วยเตี๋ยว
นั่งรถไฟฟ้า
มาจากไหน
มาจากบ้าน
โอ้
โอ้แกช่วยตัดคลิปหน่อยนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปรันทดไป
นั่งรถเมล์มาก่อน นั่งรถเมล์มาก่อน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่เต้นี่ไงนี่ไงอ่ะตรงนี้เลย
มาตรงนี้แหละตรงนี้นี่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 
นี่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  นี่พญางูขาวพอดีเลยลูก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้จะบอกวันวันพฤหัสนี้ไปรายการเนชั่น
เดี๋ยว
ตั้งแต่เจ็ดโมงเลย
เดี๋ยวนะ
ไปทำอะไรไปโปรโมทละครเวทีค่ะ
ที่ไหนอะลูก ที่ไหนลูก
ช่องเนชั่นนะคะ ก็ต้องไปที่ตึกเน
เนชั่นบางนา
วันไหนนะ
ชั่น
พฤหัสนี้เหรอ
ใช่ค่ะบางนาตราดเลย
บางนา
โอ้
โอ้โห
อยู่บางนา
แล้วก็ไปเรียนต่อ
อ๋อที่ตึก
แล้วก็อ้วกแตก
ที่ตึกกีตาร์
อืม ไปเรียนด้วยเหรอใช่
อ่ะแล้วตอนเที่ยงเข้าออฟฟิศไม่ใช่เหรอ
ไป
วันพฤหัส
ใช่ไงพฤหัสไงเที่ยงเข้าออฟฟิศ
อ๋องั้นก็ไม่ได้เรียนแล้ว
เพราะหนูต้องไปคุยคอนเสิร์ต
เฮ้ยมันน่าเอาไปใส่จังเลยเดี๋ยวเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
สิบเอ็ด
ไป
แม่อร่อยมากไปกินแล้วเมื่อกี้
ไปไหนวะ
ไอ้ถ่ายรูปก่อนฉันจะปิดก่อนไหมเนี่ยนี้ซ้อมเสร็จ
ปิดก่อน
เดี๋ยวเขาเขาไม่อยากให้เป็นโลโก้เขาหนีนางก่อน นี่เขาได้นี้ละ นี่ไงเขาได้แบรนด์ด้วย
เฮ้ยอันนี้ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้อะไรวะ
รัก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 
อะไรวะ โอ้เอาไม่ทัน
โอ้รักช่องหกช้อปปิ้ง
ถ่ายถ่ายข้อ
ได้แล้วได้แล้ว ขายของอะไรเนี่ย ขายตู้เหรอ เฮ้ยตกใจ น่าปล่อยพลังอ่ะ เวทีใหญ่ป้ายใหญ่จัง อ่ะใครเอาก็ได้ถ่ายรูป โอ้ยคันมาก
นี่มาบล็อกนี่ไหม
มันได้
เออ นั่นแหละ อ่ะเขาจะถ่ายรูป
เธอชื่อไก่เก๋ๆงงเลยนะ อันนี้ก็ไก่ไก่วันนี้ไก่สี มันไกลจัง
เอาเข้าอีกไหม
เดี๋ยวนะมันไกล
ไปไกลเกินมันจะไกล
เฮ้ย
ออกไกลไปใช่ไหม
เกิน
ใกล้ไป
โอเค ไม่ชินเนี่ยไม่ชินปกติต้องกล้องแบบนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เลนฟิกแล้วนะ
วันนี้ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยขึ้นเวทีแอมพิเทเตอร์มีแต่ดูอ่ะ
จริงเหรอ
เคยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นจริงๆเพราะมันเวทีใหญ่นะ
เต้น
ไม่ใหญ่เนาะ ไม่ใช่หรอพี่เต้บอกไม่ใหญ่ มันใหญ่นะ
โรงละครไม่ใหญ่
ใหญ
มันใหญ่ให่ญ่สำหรับเนทอะ
ใหญ่สำหรับอ่ะ
ก็ใหญ่หมายถึงว่านักแสดง
เต้คืออะไร
ไป
อืมอะไร
ออกมาไป
อ่ะ
เดี๋ยวนั้นไม่ใส่ชุดอะไรแล้วเนี่ย
เห็นก็บอกวัน
เออ
เห็นมีทวิตอะไรนะบอกว่าพวกฉากพวกอะไรเข้าแล้วนี่วันเนี้ย
ไม่ไม่ไหวเวที
ใช่ค่ะ อืม
เมื่อกี้พี่เห็น
ตื่นเต้น
อย่าไปสะดุดฉากก็พอ
พี่ไก่ด้วยพี่ไก่สุธีมา
อ๋อใช่เขามาดูด้วย โอ๊ย ต้องขึ้นไปรายงานตัวแหละปะ
อ่าโอเค
แม่มาแม่
ส่งเนสตรงหน้านี่แหละ
ส่งมาลิฟต์นี่แหละนะ
ใช่แล้วพี่ก็กลับแล้วนะลูก
กลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่มาอีกทีค่ำๆนะ
จ้า
โอเค bye bye
พี่พี่กลับมาเจอวัน
บายบาย
โอ
อาทิตย์
บายบายมือนิ่งๆได้ไหม
เคเจอกันสวัสดีค่ะ
บายบายมือนิ่งๆได้ไหม
อุ๊ย
bye bye ไงอย่างเงี้ย
บายบายแบบมือไม่ขยับไง
ไง
เออนั่นแหละ
เนี่ยทำแบบอันนี้แบบเหมือนภาพเขาเลย เนี่ย
เออทัน
นั่น
ล้อเลียนพี่เต้ท่าเนี้ย
เนี่ยต้องทำอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเฟือกชก
ฟันเข้าวันดีดีจัง ฟันเข้าเยอะแล้วนี่
ใช่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ้ม
ปกติตอนยิ้มดูนะปกติตอนยิ้มอ่ะมันจะเนี่ยมันจะมันจะไม่พอดีปาก
เออใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
แต่อันนี้มัน
เหมือนเหมือนฟันข้างล่างเข้าไปอีกปะ
คิดว่าสุนทราภรณ์พอดีอ่ะ
มันฟันข้างล่างเข้าไปอีก ไม่ฟันข้างล่างมันเข้าแล้วเหลือแค่ฟันบน
ตอน
ไม่เหมือนมันเข้าเข้าไปอีกนะ
ไม่ไม่เข้าแล้วฟันล่างคือคงที่แล้ว
นี่หรอ
ไม่พี่พี่หลังฟันหน้ามันเข้าเลยรู้สึกว่ามันไอ้นี่ขึ้นไง
นี่ไงดูดิ
ไม่เหมือนเหมือนฟันล่างเข้าไปอีกอะ
แต่มันเข้าจริงนะ เออมันไม่
เออ
รู้แล้ว
วายวายอย่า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 เลย
ทำไมไม่เจาะเข้าไปเลย
ดูไปดูมาแล้วเริ่มออก
เจาะไม่ได้แล้วนะปกติชนผนังเนี่ยจูบผนัง แต่ตอนนี้แบบว่าเฮ้ยสวัสดีอย่างเงี้ย
ฟันไม่ชนผนังแล้วใช่ไหม
ไม่ชนแล้วดีใจจัง
ขอสบตาสักนิดดิ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ดึงขนตาไปแล้ว
เอาแล้วอ๋อ
แปะไหม
ไม่แปะล้าง
ไม่ต้อง
ไม่ทันแล้วมั้งอะ
จะล้างหน้าแล้ว
คันหน้าไม่ดีแล้วล่ะ
อะไรแม่
โอ้ยแดดมากอ่ะแดดแสบตา
ไม่ไม่ขึ้น ร้อนร้อน
แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ขอ
มาก
จริง
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ๋อ
แล้วฉากนี้นะ มีแต่อยู่หน้าแดดอ่ะ
แต่วันนี้ชุดสวย
ฮะ
ชุดขาวอ่ะ
เคยใส่แล้วนี่
เหรอ
อุ้ยเคยใส่ที่บริษัทแล้วคอนติเนียเนี่ย
อ๋อไม่ได้ไปไง
อ๋อ
บริษัทไม่ได้ไป
เคยใส่แล้วชุดที่แบบวันเนี้ย ตึงอ่ะจำได้ไหม เนี้ยอย่างเงี้ยชุดเรียบร้อย
อ๋อ
ชุดที่เอาขาเอาแขนไป
ใช่ จะทำยังไง ไปไปละ
ไหนล่ะลิฟต์ตัวเองไม่เปิด
เอา แม่แล้วกระเป๋าเนทไม่เอาให้เนทหรอ
อ่ะอันงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วแม่ก็ไม่ขึ้นไปเลยนะ
แม่กินข้าวก่อน
แม่บอกว่าแม่ขอกินเตี๋ยวก่อน
ไม่ก็ค่อยลงมาก็ได้มาส่งลูกก่อนได้ไหมล่ะ
ไอ้หยา
แม่รู้ว่าหนูดูแลไหมเอ้ยดูดูแลดูแลตัวเองได้
สิบบาทแล้วกดครั้งละห้าบาท
จริงอ๋อ
เฮ้ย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 
เออเออเออ
แม่เนยไม่ได้
มองกล้องเนี่ย
เออ
สะพายกระเป๋ามา
แม่เป็นคนสะพาย
อืมมีแต่กระเป๋าแม่
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
เอา
เอา
เอาอยู่ในรถเหรอ
ใช่